ไม่น่าให้เงินเจ้เลย <laughs> ไม่ตาย
รีบซื้อเรียบร้อย
เออไม่น่าให้เงินเจ้เลย
ตั้งใจจะไปซื้อของแท้
หวังดีหวังดีแท้ๆตอนแรก
ๆไปก็ตาย แต่ต่อไปจะไม่ไปละ
รีบไม่น่าไปแล้ว
น่าจะถึงนะ
โอ้โห
ถึง เราจะพาโดด
ถึงยังไงถึงจะดังขึ้นเลย
ถึงไหนก็ถึงนั่นแหละ เอาถ้าไม่ถึงจะลงไหนเอา อ๋อ
ไม่รู้เกิดไม่เกิด ยังไม่เป็น
ถ้าไม่ถึงก็แวะที่ เฮาโบ๊ทเนาะ
อืม
แน่ถึง
ไม่น่าถึงผมว่าไม่ถึงนะใช่
ปักหัวลง ปักหัวลงเลยไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงเจ้ไม่ถึงถึงไหมไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึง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 เอาวนเลย แล้วค่อยไปอัปเกรดก็ยังได้
อืม เมืองทองเลยนะ
สตันสตัน
ชอบลงมาแล้วมันได้นี่นะ
โอ้ ได้ปืนพอดีต้นล่ะ
จุกกึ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 ก
อืมอืม
นี่เจอ M4 แล้ว แต่เอา AK 117ดีกว่าเล่นดีกว่า
มีคนส่งหัวใจขอบคุณครับ <coughs> อะไรวะ M MKL บวกลุงส่งหัวใจขอบคุณครับใครเนี่ย ขึ้นเป็นแฟนลำดับที่หนึ่งในแฟนคลับแล้วขอบคุณครับ
อืม
มีใครข้ามน้ำข้ามทะเลมาไหมฉันจะยิง
<laughs>
อย่ามุดมานะ
เป็นโฟเปล่าเจ๊
ฮะ
โฟ
ได้117แล้วพี่ปา
โอเค
SVD ไปอัปเกรดดีกว่า เงินพอแล้วมั้ง
เงินพอแล้วเหรออันนี้ได้5,400เอง
เจ้ฟาร์มช้าเลย
โอ๊ยตกน้ำ เออ เดินอยู่ดีตกน้ำเฉยเลย
โอ้ย
ได้อะไรกินล่ะบิ๊กกว่านี้
วันนี้เหรอพวกกิ้งหมู
อืม
พวกไอ้อะไร ผัดวุ้นเส้น แล้วก็ไก่ทอด
อืม
แล้วก็ไอ้นั่นอะไรวะ <coughs> ประมาณนั้นเลยสิ
อืม
อืม พวกกิ้งหมูอร่อย ชอบกินผมชอบกินกับข้าว
มันสีเซลแล้ว
เอาไม่ข้ามมาเจ๊
ฮะ
ข้ามมา เก็บเงินเด้อ
กำ กำลังแลนกำลังแลน
เดี๋ยวไปแจกของ
เดี๋ยวโหนสลิงไปดีกว่า ลงไปทางนู่นเหรอ
อยากจะลืมสัมพันธ์ ที่เคยรักครั้งหนึ่ง แต่ยังตรึง
จะตกน้ำสิ ครับผมโอ้ย
ผัดเจอแล้ว
ลังเลอีกแล้ว M4 อีกเอา M4 ก็ได้วะ <coughs> แฮมแฮมแฮม ไผ่ล่ะนี่
รถนี้
เบอร์หนึ่ง เพื่อนใหม่เหรอ
ฮะ
สาเรียกเราละเราเอา เอาขึ้นรถต่อทำไมนี่โอ้ประสาทแล้ว ฉันซื้ออะไรได้บ้างเอ้า
เอาไปโซนอีก
โอเคได้ตายเกิดกับเออะไรนะ อัปเกรด
ตายเกิดเหรอ
เอออันนี้ยิง
ตายเกิดแล้วใช้
อันนี้ยิงใครเนี่ย
ต้องใช้ประจำเลยไม่เจ๊ตายเกิดนี่ ผมไม่ค่อยซื้อเนี่ยตายเกิด
ใช่ เอาใครจะนั่งด้วย
เอ้ยทำไมหลุดเอ้ามันลงแบบนั้นนะ
เบอร์สี่มีรถ <laughs> โอ้ยเบอร์สี่ได้รถแล้วใช่ไหม
เจ๊รถลักรถไปทำไมอ่ะ
ฮะ
รถเขาไปทำไม
วิ่งมาพี่วิ่งมาหรือจะให้ถอยหลังวะ
ไปเลยไปเลย
ให้รับไหมอ๋อมีรถเนาะโอเคโอเคโอเค
โคตรไกลเลย
ลุกแล้วมันไม่แก้อะไรวะ
เฮ้ยอ้าว
ฮะ
บินทำไม บักอีกแล้ว
ปิ้ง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 
คนนะเจ๊ตรงนี้
อืมอืม
โอ้ยผมเอาอ่ะหนีแล้ว ตีหนึ่งเลยหนีเลย
วงก็เถิบไปเรื่อยๆวะ เอามันอยู่ใส่นี่ อย่างนี้เหรอ
ฮะ
ไม่ไม่ไม่แล้วปัก
มันอยู่ข้างบนนู่นนะ
ไม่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 มันอยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ดูเลยว่า โหลดเอาอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้อะเรารอดแล้ว
เอา
เกือบตะกี้เกือบไปแล้ว
อะไรอ่ะ
ไปนี่ก็ได้วะ ไปทะเลเอาเพื่อนไปทะเล
แม่เพื่อนขึ้นมาทำไมวะ หาบ้าน อุ้ยรถเหี้ยนี่
เอา แล้วแล้วแล้วเพื่อนจะหลงทำไม บอดบอดมาอีกแล้ว
ไปเอาหลุดเอากันยัง
นี่ไงกำลังไปนี่ไง มันลงหรือยังยังไม่ลง โอ้ยมีคน เราถอย
ไหนอะ
มีคนถอยก่อน
ไหนอะ ไหนเจ๊ไม่เห็น
ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นแหละตรงที่ปากอ่ะมีคน ไปเอาสีเขียวก่อนเบอร์หนึ่ง
ไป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  อ๋ออยู่นู่น
ก็เดินอย่างนี้
ข้างบนไม่รู้ ไม่มีคนแล้วมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไปไปไปแล้วมันยิงแล้วนะ เออไปเอาลูกนั้นก็ได้
ใช่เอาลูกนี้เอาได้อยู่
ฉันก็ไม่เห็นนะตอนแรก
อืม
ยังมดบ่อยล่ะ
เราอยู่ตอนนี้ ตอนนี้
เฮ้ยเหมือนใครยิงมาเปล่ะเนี่ย
แถวนี้เหรอ
ไปอีกแล้ว
แล้วทุกคนอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่บ้านนี้เนอะโอเคเดี๋ยวไปรวมตัวตรงนี้
แค่อยู่ที่
<coughs>
ใจลืมเขาได้อย่างไร
ใช่ไหม
เมื่อใจเราคอยเฝ้าแต่
โอ้โหอยู่ข้างบนมองไม่เห็นมัน
อยากจะลืมสัมพันธ์ที่เคยรักครั้งหนึ่ง แต่ยังตรึงไม่เลือน
มันปลายเปิดมันจะขึ้นมาทำไม
รา
เออ
เก็บระเบิดไปเยอะๆ
เก็บใจที่เผา
<coughs>
ไฟ ปล่อยฉันไว้ เหลือแต่คราบน้ำตา แต่จะลุกขึ้นใหม่ แม้เจ็บจนชินชา เอาน้ำตาที่ไหลเป็นเพื่อนนำ
อื้อหือ ลงใกล้รถถังเลยนะเนี่ย
อืม
อยู่แถวนี้ก่อนเนาะ <coughs> เอ้า อะไร ขึ้นไม่ได้
อะไร
<laughs> มันค้าง ทำไมมันค้างอย่างนั้นงง เก็บหมดแล้วสิแถวเนี้ย
ใช่
แล้ว
มีรถมีรถถังอยู่นะ โอ้โห วงมาทางนู้น ต้องนั่งรถไป
ใช่แล้ว
อืม
เพื่อนเรียก
ข้างหลังก็ตัว ไอ้เหี้ย
เอาข้างหลังบอดเหรอ
เฮ้ยมัน
ข้างหลังบอดอะเมื่อกี้
เชื่ออะไรน้ำ ก็คงช้ำมากกว่า ตัดใจลาทั้งยากจะหัก
เราใช้รถเปิดประทุนเหรอ
หาเรื่องนี้
ไปอาลีก็ได้อาลีน่าจะสะดวกกว่า
โอ้โหยดอขึ้นได้บ่นี่ โอ้ยขวามือขวามือ
เออ
ไม่ไม่ไม่
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ไม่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 
เอ้า
ไม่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  บอกเฉยๆว่าขวามือ
ลงดีกว่า
มันอยู่ไหนเนี่ย
เอารหัสนะครับ
ไปเลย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 
<coughs>
อุ้ย โอ้โห
อะไรอะ
โดนยิงเลย โอ้เต็มเลย
ในอาเรียเหรอ
ใช่ใช่ใช่อือหือ
ตรงไหนวะ
น็อกน็อกไปสิ
อ๋อคนนี้เหรอเจ๊ก็นึกว่าเพื่อนโอ้ยเนาะ นิสัยวะเจ๊มองไม่เห็น ว้า
ตายตาย
มองไม่เห็นแบบว่าใครเป็นใครไหม อาย ฉันใช้เหรียญตายเกิดแล้ว
เออเอาสิเอาสิ โอ้โหตอนนี้ได้เฉิดฉายแล้วอ่ะ
เก็บของเจ้เลยแล้วกันเพราะว่า เออวงมาแล้วไงไม่ทันละ
เนี่ยเจ๊ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่
ไม่ไม่ไม่เจ้มีไอ้ เหรียญตายเกิดแล้วอ่ะ
อ๋อ
เกิดใหม่แล้ว
เฮ้ยเจ๊รอบนี้ได้เฉิดฉายแล้วเจ๊เก็บหมดตี้เลย
เหรอ
ข้างหลังข้างหลังมีนะ
ไปไหนวะ
ข้างหลังอ่ะตัวหน่อย
ต้องไปนู่นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ พยาบาลช่วยชีวิตชัดๆเลยอะ
ข้างหลังมันมีนะ
ไม่มีแล้ว
มีไล่หลังเรามา
มีเหรอ ไม่เจอนะ
มีไล่หลังตัวนึง
อ๋อรอดอยู่ตัวหนึ่งเหรอ ไปเอาโหลดเอาก่อนนะ พอดีเลยใกล้ๆพอดี โอ้คลิกซิกเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
ว้าย
เออช่วย
นะ
ไปแล้ว ไปแล้ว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 ใช่
มีคนเหรอ
คนมันมาพอดีเลย
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงที่เจ้ไอ้เก็บ
อ๋อรถถังรถถังอยู่นู่นอีกรถถังอยู่นู่นอีก
โหลดเอานั่นแหละ อ้าว เจ๊ขี่รถใครก็ไม่รู้
เฮ้ยรถถังอยู่ข้างหน้า
อ้ายรถถัง
ที่เคยรัก
หนีก่อน
โชคดีเจ้โชคดี
ว้าย
เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
ลงก่อนลงก่อนเลย ไม่ทันละ มันยิงฉันแล้ว
พังแล้ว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 รถถังพังแล้ว
เหรอโอเค ฉันไม่มีปืนเลยนะดิ ไปเก็บตรงไหนก็ไม่รู้
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
มีตัวลงข้างหลังตัวนะสองตัวนะสองตัวนะ
นี่มันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังบ้าน อยู่ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังเจ้ข้างหลังเขาบอก
สองตัวกำลังวิ่งมาแล้ว
หมอปลาบอกว่าอยู่ข้างหลัง
หลังไหนวะ หลังเจ๊เหรอ
แต่ก็วิ่งอยู่นะ
แต่ไม่รู้จะเอาไงแล้วปืนก็ไม่มีแล้วเนี่ย
ใจเย็นเจ้ใจเย็น
เป็นวัดเลยเห็นบ่นี่
ไปโดนละ
อ๋อเห็นแล้ว
นี่เราก็ยิงไปเรื่อยนะ
ยิงอะไรวะเนี่ย
ใครโดนเนี่ย เต็มเลย ข้างหน้าเต็มเลยอ่ะ
มาแล้ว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 สไนสไนสไนอยู่ตรงนี้สไนอยู่ตรงนี้
เฮ้ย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 มันก็ยิงเจ้ว่ะโอ้โห น็อกไปละ <coughs> น็อกละน็อกละตายแล้ว <laughs> เจ๊ตายแล้ว
อะไร
มันมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันสองลุมเจ้าบิ๊กโอ้ยเจ้าบิ๊กจัดการหมดเลย เจ้าบิ๊กจัดการเจ้าบิ๊กจัดการ
นอก ไม่ใช่
โอ้โหข้างหน้าอีก
โอ้ยได้ที่สี่ละ